ทุกท่านกันด้วยกันเลยนะคะ นี่อยู่ในโปรเจกต์ Minecraft บล็อกมหัศจรรย์นะคะ
โอเคครับ
กับคุณ
ก้างคุง Channel ครับกับคุณ F O F ผู้คุง
เออคราวที่แล้วผมชนะนะครับ นี่ไปดูไปดูชื่อได้เลยดู
เนี่ยครับนี่ชื่อครับ
ไม่ใช่ครับชื่อผมเขียนแปะอยู่ตรงนั้นครับ
อืม
เนี่ยครับคุณ F O F ผู้คุงชนะ
แล้วคุณก็เก็บของในกล่องหมดเลยครับไม่ใช่กล่องผมไม่ใช่กล่องผม
ไอ้ตรงไหนตรงไหนนี่
คุณสตีฟครับ
นี่ครับ
กล่องใช่ปะ
คุณสตีฟเข้ากล่องหน่อยครับ
นี่ก้างคุณก้างอยู่กล่องริมนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวะตอนนี้
ริมนี้
เฮ้ยคนกดชิปยังไงวะ
นี่ครับเดี๋ยว กินริมนี้ครับ
นั่นมันกล่องฉัน
ไม่เป็นไรครับ เนี่ยนะมันจะแบบเล่นยากเราต้องแบบปรับ
ครับให้มัน
ก็จะอธิบายกติกฎกติกาให้คุณก้างฟังนะ
ผมจะอธิบายเองครับกฎกติกาให้ทุกคนนะครับเอาของเอาของบนกล่องนะครับไป
เบาเสียงหน่อยดิ
ของที่อยู่ในกล่องเอาเอาไปใช้นะครับใช่ไหม
อืม
ของเอาของที่อยู่ในกล่อง
มา
คือ pickaxe เพชรเอาไปใช้แล้วก็ อะไรวะ แล้วก็ไปขุดบล็อกว่าใครจะได้บล็อกเยอะอะไรเยอะกว่ากัน
ไม่เสียง
คุณไม่เอาเลยเหรอครับ
ไม่เอา
นี่ครับเริ่มเริ่มขุดได้ไปแล้วครับตอนนี้คุณกั้งครับ ไปครับไปหาไปหาบล็อกครับบล็อกมันมีเยอะครับ อันนี้ครับกล่องกล่องแจ็คพอตต้องขุดข้างบนครับขุดข้างบนก่อนคุณกั้งครับ
เยอะ
ขุดข้างบนครับผมจะอันนี้ขุดข้างบนตรงนั้นนะขุดไปทำไมคุณไม่ขุด
ตรงไหน
นี่ข้างบนเนี่ยขุดขุดข้างบนตรงนี้ก่อนมันถึงมันถึงจะขุดง่าย ขุดก่อนขุดก่อนเออแล้วคุณก็เก็บกล่อง
ไปที่แจ็คพอตแล้วนะ
คุณคุณสตีฟรู้ว่าแจ็คพอตอยู่ไหน
ก็บอกว่าแจ็คพอตอยู่ตึกสูง
ทำไม คุณก็คุณเป็นคนวางคุณก็รู้ดีว่ามันมีอะไร
เออเออ
นี่ครับ มันจะเล่นยากคุณต้องกดแบบนี้รัวๆแบบนี้ไปคุณไปหาครับเฮ้ยคุณเห็นกำแพงครับหันไปดูที่กำแพงครับที่คุณเห็นกำแพงไหม
อืม
กำพงกำแพงอ่ะคุณก้างพูดบ้างดิคุณไปหันไปดูกำแพง
ใช่
นะโอ้เต็มแล้วนะครับไปเก็บไว้เพชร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 
เพชรเก็บเพชรก่อน
อืม
เพชรก่อนนะครับ
คุณสตีฟคุณสตีฟต้องชนะรู้ไหมเขาขี้โกง
ทำไม
เขาขี้โกงมากเลยรู้ไหม เขาไอ้นี่
อืม
เดี๋ยวตรงนี้ผมพูดได้
เอ
ผมขอพูดให้คุณกั้งครับ นี่ครับก็
โอเค
พูดให้คุณกั้ง
โหเจอแจ็คพอตนะ
อืมมีแจ็คพอตอยู่ทั่วเลยอะ
พูดให้คุณ
สร้างแจ็คพอตไว้
คุณสตีฟรู้ รู้ดีด้วย
รู้หมดอะเป็นคนสร้างเองด้วย
เออคนสร้างอาจจะรู้ดี และและและทุกคนก็แพ้ไอ้พวกไอ้เจ้นคุณกั้งคู Channel เล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะคุณคุณกั้งก็แพ้
ศูนย์จุดสิบหกเลยครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย
นี่ครับคุณกั้งครับคุณกั้งเดี๋ยวผมเล่นให้แป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับคุณก็ต้องขึ้นไป แล้วก็ไปเคลียร์บ้านนี้ครับ
เยี่ยม ว้าย
นี่ครับคุณเห็นไหมครับกั้งครับคุณจะเห็นบ้านนี้ เอ้าตก
อืม
ช่างแม่งครับ อ่ะไอ้ผมจะขุดบล็อกนี้ให้คุณก่อนแล้วผมจะให้คุณเล่น
เยี่ยม
อย่างสบายใจ
ก่อนขุดก่อนขุดก่อนถึงจะได้
เยี่ยม
ลาพิษเหรอ
ที่ผมมีผมมีอะไรจะให้ดูผมมีอะไรจะผมมีอะไรจะเล่นเลยแหละ
อืม
นี่ครับคุณต้องทำแบบนี้ครับ
โอ้ย
คือถึงคุณจะได้เยอะนะครับใช่ไหม คือต้องทำแบบนี้นะครับถึงคุณจะได้เยอะ
ตอนนี้สตีฟยังได้เยอะมากเลย
อ๋อสตีฟครับเดี๋ยวก็แพ้ละเดี๋ยวก็แพ้คุณกั้งครับ
ให้คุณก้างเล่นดิ
นึงครับผมจะเล่นให้คุณกั้งหนึ่งครับ ก็คุณมัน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 คือตัวขี้โกง
รู้หมดเลยอยู่ไหน มีตัวบวกจะเล่นยากหน่อย
คุณกั้งครับลาพิษคุณได้เยอะนะครับ เนี่ยคุณก็ คุณคุณกั้งครับคุณก็เก็บไปครับอ่ะคุณถ้าถึงตาคุณนะครับ ครับเห็นนะครับคุณก็เก็บไปครับ ขุดไปครับตรงนั้นนะครับ ไปเนี่ยตรงนี้ขุดไปขุดไปขุดไปพอแล้วครับคุณครับ ไม่เข้าไปไม่ได้ครับ
มันขึ้นไม่ได้
คุณคุณเนี่ยเล็กเนี่ยเล็กเนี่ยสตาร์คุณผ่านไปได้ไงคุณคุณคุณไอ้นี่น่าจะเก็บหมดแล้วคุณสตีฟเขาคือตัวโกงนะครับ นี่ครับ
อืม
เขาเขารู้กล่องแจ็คพอตครับใครเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนสร้าง map เองครับแล้วผมจะซ่อนนะครับแล้วผมจะบอกผู้เล่นใหม่ครับคุณสตีฟไม่ต้องบอกครับ คือ เขารู้
มันเจอแต่เหล็กว่ะ
นี่อ่ะ
ขุดไปขุดไป คุณ ครับ part แรกผมชนะครับขุดไปยังฉิวครับผมขุดแม่งหมดเลยครับ
อืม
แต่คุณกั้ง
ก้างมันจะมีในน้ำด้วยนะ
มันเป็นมันเป็นน่ะน่ะน่ะมันรู้มันก็เอาไปวางในน้ำไงแล้วมันก็รู้ไง
ในนาด้วยนะ บางครั้งก็ ก็พาที่แล้วบางครั้งก็เก็บไม่หมด
ใช่ อ่าปะกี้เพิ่งทำเสร็จปะกี้ปะล่ะคือจำได้ กดข้างนั้นแหละค้างๆไว้ เพิ่งทำเสร็จปะกี้เดี๋ยวคุณก็รู้อ่ะ
ก็ใส่แค่นิดเดียว
อืมคุณรู้ นี่ครับคุณกั้งเก็บไป
อันนี้เก็บ ลาพี่ได้เยอะเลย
โอ้ อืม
อ่ะ
มันบั๊กครับคุณต้องลงเอาเฮ้ยเซิร์ฟคุณบั๊กอ่ะ
อืม
นี่ครับเอ้ยเก็บเลยเก็บเก็บเลย ไปครับเฮ้ยเซิร์ฟคุณสตีฟมันบั๊กอ่ะ นี่ครับคุณก็เก็บไปเรื่อย
อืม
ๆเก็บไปครับเก็บไปครับ
อืม
ครับ
เดียว
เวลาจะเวลาสิบนาทีครับตอนนี้ก็ผ่านไปห้านาทีครับ ครับคุณนะครับโอ้โหเพชรเหล็กเต็มเลยเต็มเลย
กลับมาแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ผมขุดทันแล้วครับ
คุณก้างมีบล็อกเพชรมาเพิ่มนะ
คือตรงนี้แบบถ้าแบบเจอเยอะเราต้องขุดเร็วๆนะเฮ้ย
คุณก้างบล็อกเพชรมาเพิ่มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอหมามาแย่ง
คุณก้างมีบล็อกเพชรด้วยนะ
นี่ครับก็ คุณกั้งครับคุณกั้งคุณคุณกั้งคุง Channel ครับคุณสตีฟเราก็ขี้โกงไปเรื่อยๆ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผ่านนั้นพี่ฟางเมื่อกี้มันมีอะไรไม่รู้แต่พี่ฟางลืมขุดข้างบนหัว
อืม
บนบ้านเลยอ่ะ
ไหน
ไม่บอกเดี๋ยว ไม่ใช่อย่างนั้น
คุณไปบอกมาทำไมเดี๋ยวคุณก็แพ้มันหรอก
มันอยู่บนหลังคาไม่รู้หรอกบ้านไหนไม่รู้ที่รู้บ้านอีกบ้าน
นี่เหรอ
คุณเนี่ยครับคุณกั้งเราก็ตัดไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ไอ้อย่างนั้นแหละ
คุณ คุณกั้งได้กี่อันแล้วครับ สี่สิบสี่แล้วครับ นี่ครับคุณกั้งเราก็ตัดไปเรื่อยๆใช่ไหม
อืม
ไอตัดไอตัดแล้วขุดปะ
ขุด
แถวนี้มีไหม
ข้างในมีปะ
นี่ครับ นี่ครับมีครับผมเจอกล่องแจ็คพอตครับ ถ้าถ้าหมามันเปิดไปแล้วเราก็จะตีหมาหนึ่งทีมันใจ
อืม
นี่ครับเราก็เจอของแจ็คพอตครับเราจะมาปั๊มของแจ็คพอตครับ นี่ครับของแจ็คพอตมันต้องปั๊มอย่างนี้ครับ
อืม
เอาครับคุณครับอ๋อไม่หลุด นะกั้งเดี๋ยว เดี๋ยวทำเดี๋ยวคุณทำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกั้งอันนี้เลยอ่ะขุดต่อได้ ไปฮะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ขุดไปขุดไป ตอนนี้ครับคุณกั้งเราก็ขุดไปเรื่อยๆ
โอเคได้
อืม
เจอใครนะ
ตีมาเลยครับ ไปครับไปนี่ครับนี่ครับบล็อกรับพีครับคุณครับเมื่อกี้บล็อกรับพีครับ แกตรงอ่างน้ำครับบล็อกรับพีครับ ตรงนั้นนะครับตรงนั้นน่ะคุณจะไปตรงนั้นครับไม่ใช่ตรงนั้น
ตรงนี้ก่อน
เมื่อกี้ผมเจอบล็อกรับพีครับบล็อกรับพีมันดีกว่านี้ครับ คุณครับตรงนู้นครับตรงนู้น นะครับนะครับน่ะคุณมันเอาไปแล้ว นี่ครับขุดกลางกระบาลคุณครับขุดไปครับขุดไปน่ะมันจะน่ะมันเก็บไปแล้วครับ
โอ้ย
เด้งโดนตัวมันครับนี่ครับตอนนี้คุณก้างมีบล็อกลาพีหกสิบสี่อันก็หกสิบสี่อันแล้วก็อีกยี่สิบสี่อัน ตีฟมึง
ตอนนี้เก็บถ่านได้เกือบเยอะนะ
ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาตอนนี้ก็แปดนาทีเฮ้ยคุณครับผมมีอะไร
อืม เจ้าของเราเจ็ดนาทีนะเปิดก่อนกลาง
นี่ครับนี่ครับ
อืม
อันนี้ครับเนี่ย
ลาพีเยอะมาก
ครับนี่ครับ ผมจะเล่นให้ดูนะครับ
อืม
ตรงนี้ครับเราต้องแย่งครับไม่ให้มันไม่ให้มันมาเหิมเกิมครับ ใครใคร
อืม
มันรู้ทางหมดเลยเนี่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 ย
คุณคุณ คุณสตีฟครับ คุณว่าคุณกับคุณ
ทางไหนวะ
กับคุณกั้งชาแนลใครชนะครับ
ทุนกลางแน่ๆเลย
อ๋อมันรู้แต่มันไม่อยากมอง
อะไรอะไรครับคุณอย่ามาขี้โกงครับคุณรู้ครับ คุณชนะใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ถ้ามันเมื่อกี้เดินเดินไปถูกทางด้วยล่ะ
อืม
นี่คุณกั้งยังไม่รู้อะไรเลย
อยู่ไหนหมดวะเนี่ย
ไม่เจอ อยู่ข้างหลังไม่มอง
รอคุณว่างเลยคุณกลาง
เอ้ย
เอ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องเก็บเลย ไอ้อะ
นะครับตอนนี้คุณกั้งเราก็ได้เยอะอยู่นะครับ
อืม
อยู่ไหนบ้าง
ราชกรณียกิจคุณกั้งทำอะไร
วะเจ็บ
ตรงตรงนี้ตรงนี้มันขุดไปหมดแล้วครับ มันไอไอสตีมัน
อืม
มันไม่ได้ขุดไปหมดนะครับยังมีครับ คุณกั้งครับตอนนี้คุณรวย
รัวอะไร
ผมขุดให้ตรงนี้คุณไปหาเองเลยอ่ะไป
รวยลาพิษเลย
อืม
รวยหลาพีชนะครับคุณคุณตอนนี้คุณได้รับพีชกี่อัน
เนี่ย
คุณกั้งเราได้หกสิบสี่อันสองอันแล้วก็ คุณรับคุณติดครับ
ที่บนบ้านมันมี
คุณสตีฟจะแย่งแล้วครับเดี๋ยวผมช่วยครับช่วงนี้ผมช่วยครับ คุณครับคุณครับอย่าเพิ่งครับ ช่วงนี้ผมช่วยเองครับ
แล้วมันอยู่ใกล้เลยอ่ะ แม่มาแล้วพี่ฟุกได้ไปเลย
นี่ครับคุณกั้งแล้วก็โอ้เฮ้ย
อืม
นี่ครับคุณกั้งคุณกั้งก็ตอนนี้คุณกั้งกำลังขุดใช่ไหมครับ
พี่ฟุกได้ไปเลย แม่มาแล้ว
จริงอะ
ไปดูดิ
คุณตอนนี้
อืม
คุณกั้งก็ขุดครบสิบนาทีแล้วครับ
อืม
ผมตะกี้ผมเจออะไรไปแล้วครับ
เยี่ยมเลย
มันเอาไว้ข้างนอกด้วย
คุณนี่คุณสเต็กเอาไว้ข้างนอกด้วยเหรอ
อะไร มันมันกระเด็นลงไปเอ้ยวางผิดหยิบวาง
ไอเนี่ย
พอพอพอ กลับมาจุดเริ่มต้น
นี่ครับเราก็จะเจอ ฮ่าแจ็คพอตไป
กลับมาจุดเริ่มต้น
ใครเก็บบนบ้านหมดแล้ววะ
ไม่ได้เก็บ
ไม่มีใครเก็บเลยไง
อืม
ยังไม่เอาครับไม่เอาครับยังไม่เอาครับคุณไปหาต่อครับ จับเวลาแค่สิบเก้า
เก็บพี่ฟางเก็บมันหมดแล้ว
แน่ไม่ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ ใครใครไม่ได้เก็บไง
อืม ไม่ได้เก็บ
อ่ะแล้วทำไมบนบ้านมันหายไป
เออ
ก็ไม่ได้เก็บ ไปดูคลิปเลยไหม
เอาแล้ววางบนบ้านนะ
ก็ตอนนั้นเราเดินผ่านบ้านแล้วก้างบอกไม่เก็บล่ะก็เราก็เดินไปเลย
ไม่เห็นมีไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปดูคลิปเลยปะล่ะ
ถามว่าไม่เห็นมีอะไรเลยก็ไม่เอาวางไว้ไง
อ่ะแล้วบนบ้านแล้วทำไมมันหายไป
เออมันไม่หัก เนื้อแหว่งเร็ว
ไม่ไง
คุณกั้งก็ ไอ้นี่ นี่ครับ อันนี้มันขุดไปหมดแล้ว
มันจะท่าน
อืม
ครับตอนนี้คุณ
พอยัง
ยังครับ
ยี่นาทีเนี่ย
ก็พอก็ยังไม่พอแป๊บนึงครับ แมว
เล็กเบ็ดไม่พุ่งนะ
เหล็กครับเหล็กครับขุดเหล็กไปครับ น่าจะพอแล้วมั้งครับ
ยังยังเอา
โอเคพอ
กลับเลยกลับเลย
อีกเอาอีก
เอาเดินตกน้ำเอาเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันมีอยู่ข้างล่างวะ
กล่องแจ็คพอต กล่องแจ็คพอตแถวๆนี้คุณเก็บไปหมดแล้วนะคุณอะไรผมบอกพอแล้ว
อ๋อโอเค
คุณอะไรของคุณเนี่ย
เอามา
ไหนไหนครับกล้องของคุณกั้งครับ ตรงไหนอ๋อต้องใส่นี้ใช่ไหม โอ้โหต้อง ตัดคลิปตอนใส่ดีกว่า
ใช่
เดี๋ยวชนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณภูมิคุณนุ่นเดี๋ยวอะไรเยอะแยะเยอะแยะไปหมด
กลับมาแล้ว นี่คุณกั้งมาจะหยิบเอาของในกล่องนี้
คุณกั้งดีใจครับ
แล้วก็มาจารึกบนนี้แล้วก็ใส่กล่องนี้ไว้
เป็นครับคุณกั้งยังไม่ได้อ่านคลิปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้เลย
คุณกั้งเป็นผู้ชนะนะ
คุณกั้งเขียนบนนี้เองนะเดี๋ยวเขียนที่กล่องให้
ไม่ต้องครับเดี๋ยวคุณเก็บให้ให้ให้คุณ เดี๋ยวคุณกั้งเขาจะทำการย้าย
G A N G
เอ้า คุณกั้งก็ชนะใช่ไหมครับ ใช่ไหมคุณกั้งคุณกั้งชนะใช่ไหม
Channel เขียนไปเนี่ย
เขียนเป็น
คุณกั้งชนะใช่ปะ
ไหนสิ
อันนี้คุณกั้งก็ชนะไปอย่างที่เรียบร้อย นี่คุณคุณกั้ง
ใส่เลย
ทำไมทำไมทำไมเจ้าทำไมผู้สร้างไม่เก่งเลย
ไม่รู้ลืมไปวางที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเกียนในฝูงพรุ่งนี้ไปเกียนคุณภูมิ
ใช่
ภูมิซีคง
อืม
โอ้
บอกว่าเขาชนะมากันหลายคนแล้วนะถ้าชนะ
คุณก้างก็มาจารึกเองว่าบนนี้
ว่าคุณกั้งชนะหรือแพ้
เราเราเอากล่องแล้ว เอากล่องตัวเองทำไมทุบกล่องทำไม
ไหน
เนี่ย คุณก้างทุบกล่องทำไม
ก็ทุบก้อนตัวเองก็เผื่อทุบไป
ต้อง เราก็ต้องถูก
อ่ะก้างใส่เลยก้างใส่เลย
ทุบตัวเอง
พี่เดี๋ยวพี่ใส่ให้นะ มันนานโอ้โห
เรียบร้อย แล้วก็ใส่อย่างนี้วางไว้
คุณสตีฟทำไมคุณแพ้ท่านผู้ชมทำไมคุณแพ้แขกรับเชิญคนที่สองอะ
อืม
แขกรับเชิญคนที่สองไม่ใช่ธรรมดานะเว้ยเขาคือ
ก็คุณฟุกช่วยด้วยไง
เขาคือคุณกั้งบ้าระห่ำ
อะไรคุณก้างบาลฮัม
นี่
ชื่อช่องเขาไม่ได้ชื่อคุณกั้งคุง Channel นะเขาชื่อคุณเขาชื่อช่องว่าคุณกั้งบ้าระห่ำ
<laughs>
ทำอะไร
ก็วางไว้เหมือนเดิมไง เฮ้ยจำได้มีกล่องในน้ำด้วยนี่หว่าเนี่ยกล่องนี้
ก็เก็บไป
อืม ก็ ตอนเนี่ยมีกล่องในน้ำด้วยจะเปิดให้ดู
นี่คุณ คุณกั้งนะครับแล้วก็
ก็มันมิดอยู่ในน้ำ
นี่ครับเท่านี้ครับแล้วก็วาง pickaxe ของคุณกั้งไว้ครับนี่ครับ
นี่คือผู้เขียน
ของคุณกั้งผู้ชนะ
จารึกคุณก้าก็จะมาจารึกบนต้นไม้ต้น
ไหนครับนะครับโยนมาโยนมา
เอาดูอะไร
ไอ้ที่จารึกอะ
นี่ในกล่องนี้
นี่คุณกั้งก็จะจา
ให้คุณก้างเขียนเองดิ ดูใจของคุณก้างให้คุณก้างเขียนเอง
วันนึงเขียนชื่อช่องให้คุณกั้งก่อน
แล้วก็เขียนว่าอะไร
เขียนอะไรก็ได้ครับชนะไอ้ปุ๊บไอ้
เขียนรู้สึกยังไงบ้างว่าเออก็เป็นเกียรติมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่ใช่ครับ เขียนมั่วครับผมจะเขียนตัว L ข้างล่างครับเขียนว่า แขก
รับเชิญคนที่สอง ชนะ
รับ
คนสองแขกรับเชิญชนะคนสอง
เชิญ แขกรับเชิญ
ชนะคนสอง
ช นะ
คนสอง
คนที่ สอง
เยี่ยม
สองห้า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 อันที่สามมันจะเป็นคุณก็ได้นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีฮะ